มาแล้ว นี่ครับเป็นไงเท่ขึ้นไหมเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับหล่อเท่เลย แต่พี่แอบรู้สึกว่าไซส์มันเผื่อโตไปนิดนึงนะ <laughs> ก็เอามาฟาร์มเลยครับหลังจากซื้อมาแล้ว จนในที่สุดพี่ก็สามารถฟาร์มไปจนถึงเลเวล130 ได้ แล้วเราก็ได้สู้บอสแล้วครับบอสประจำเกาะขาเข้าห้องบอสนี่ก็มีปัญหานิดหน่อยครับ คือตัวเราใหญ่นี่ เข้าไม่ได้ครับ ตัวมันติด โอ้โหอะไรครับเนี่ย ซึ่งบอสตัวนี้ก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยครับ ฟันค่อนข้างแรง แต่โชคดีครับที่พี่เนี่ยอัพดาบมาเยอะก็เลยสู้ไหวอยู่ครับตัวนี้จนในที่สุดพี่ก็สามารถกำจัดเจ้าบอสได้ครับ นี่ครับโอ้โหเขา drop ผ้าคลุมด้วยนะครับตัวนี้ อันนี้นี่คือไซส์เผื่อโตกว่าเดิมอีกโอ้โหนึกว่าหลังคา หลังจากนี้ก็ไปรับภารกิจแล้วก็ฟาร์มต่อครับ รอบอสเกิดอีกรอบ ซึ่งพี่ก็เติมโค้ดเข้าไปนะครับ ได้ EXP คูณ 2 เหมือนเดิม ฟาร์มสบายเลยครับ และพอบอสเกิดเราก็มาฟาร์มกันอีกรอบครับ นี่แบบนี้เลย จนในที่สุดเราก็สามารถชนะบอสได้นะครับ นี่พี่ก็อัพ skill ไปทางดาบเป็นส่วนใหญ่เลย นี่ก็รอไปเลเวล 240 กว่าแล้ว จนในที่สุดพี่ก็มาถึงเลเวล 150 แล้วครับ พร้อมกับภารกิจในการไปเกาะใหม่ พี่ก็รีบไปเลยครับจังหวะนี้ ซึ่งเกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะลอยฟ้าที่เราใฝ่ฝันฝันใฝ่มาตั้งแต่ EP แรกเลยนะครับ โอ้โห ได้มาสักทีดีใจมาก พอมาถึงพี่ก็วิ่งขึ้นดูข้างบนเลยครับ ดูแต่ละชั้นว่ามีอะไรบ้าง มีมอนแบบไหน มีร้านค้าขายอะไร ซึ่งพี่ก็ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าเราสามารถมาในจุดที่ EP ที่แล้วเนี่ยเราอยากมาได้แล้ว ซึ่งมันก็เติมไฟให้พี่เลยครับ การมาครั้งนี้ทำให้พี่เนี่ยอยากไปให้ถึงเลเวลตันให้ได้ครับ ซึ่งก็เห็นเขาว่าเกมนี้เนี่ยมันตันที่ 2,800 นะ แล้วก็ยังต้องไปที่โลก 2 บวกโลก 3 อีก ซึ่งก็นั่นเลยครับ การที่พี่จะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย พี่ต้องใช้ข้อมูลเป็นจำนวนมาก ซึ่งน้องๆนะครับก็คือแหล่งข้อมูลที่พี่ต้องการ ใครรู้อะไรครับ คอมเมนต์บอกได้เลยครับ พี่ต้องการอย่างมากด่วนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพักกันไว้ที่เลเวล 150 ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันสนุกๆอีก ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้พร้อมกับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ตั้งแต่ไปเล่นผลพระมานะครับ พี่เจอข้อเสียอยู่ 2 อย่างครับ อันดับแรกแสบตาครับ โอ้โหแสงแห่งธรรมนี่มันช่างจ้าซะเหลือเกิน อันดับที่ 2 ครับ พี่ต้องพกหลังคาไปทุกที่เลยเนี่ย โอ้โห จะใหญ่ไปไหน